ก็ มี มะละกอทั้งหมด 5 ลูก ที่ Maruko ไม่ได้ไปสอยนะคะ เพราะว่าแม่เขากับพ่อเขาไปสอยมา ก็อันนี้ก็เป็นมะม่วง มะม่วงก็จะเป็นมะม่วงดิบ มะม่วงเปรี้ยวใช่ไหมแม่ แม่อันนี้มะม่วงเปรี้ยวเหรอ เขาไม่ตอบ เขาหูไม่ดี นี่ก็เป็นมะม่วงค่ะ มะม่วงเปรี้ยว ก็เอาไว้ตำน้ำพริกหรือว่าเอาไว้ทานค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้คือคุณแม่ได้ มะละกอมาหนึ่งลูก เดี๋ยว Maruko จะหั่นนะคะ วิธีการหั่นมะละกอก็หั่นแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นมะละกอ ก็มะละกออันนี้เป็นมะละกอพื้นเมืองนะคะ มะละกอพื้นเมืองเหนือ ก็ทำง่ายๆก็คือ ตัดหัวค่ะ อันนี้เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดหัวค่ะ ข้างในสีสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ตัดหางค่ะ ตัดหางของเขา อันนี้เราไม่ทานนะคะ วันนี้มะละกอเหมือนค่อนข้างที่จะเนื้อเละนิดนึง เดี๋ยวเราจะแบ่งเนาะ เพราะว่าลูกเขาใหญ่ เราจะแบ่งเขาเป็นแบ่งสามค่ะ แบ่งก่อน ก็ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า パパイヤ。皆さん、今回はパパイヤの切り方を紹介したいと思います。パパイヤは、このパパイヤは、タイのパパイヤです。タイの田舎のパパイヤ。ゆっくりを切って、中がな、種がめっちゃ多くて、ゆっくり取ってた時に、これです。これです。これです。中。綺麗ですよね。それと皮の、外は皮は食べないですから、皮を剥いて、剥いて、タイの果物の剥き方はちょっとおかしいかもしれない、面白いかもしれないよね。でも美味しいです。さあ、これです。これですよね。で、これ、最初とりあえずは持ってって、きれいに、皮を剥いて、日本はパパイヤはあまり売ってないんですよね。タイはめっちゃ多くて美味しいです。お値段も安い。
これ種の中ね、種をいらないから種をすいてます。これです。中だけ食べます。これです。半分を切って、これがね、種があるからね、種を取って、ゆっくり切るですよね。日本人によってパパイヤ切る方はちょっと難しいかと思います。การหั่นมะละกอเนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าบ้านเรานะ ถ้ามันสุกเกินไปเขาจะใช้ช้อนตักตรงกลางได้ทานอร่อยดีเนาะ แต่อันนี้มันค่อนข้างจะเละนิดนึงก็พอจะปอกทานได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปอก แล้วก็แช่ตู้เย็นอร่อยอร่อยไว้ทานค่ะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไข่ นี่ได้แล้ว これです。次はこれです。取ります。
ตัวตู้ไว้เนี่ยแต่ที่เขาบ่ได้บอกมันจะร้อนมันจะเละ
これです。
で、これ完成できました。だけど、これは食べにくいですから、もう少し食べやすいところに切りましょう。このぐらいです。三角を切ります。これ切って完成できましたです。เดี๋ยวเราจะให้พ่อเราชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม
อืม
พ่อลองชิมให้หน่อย
อืม
พ่อชิมหน่อยเอาอ้าปากพ่อ
อืม อื
อร่อยไหม
ม
อร่อย พ่อเราบอกว่าอร่อยชีโตอิมาสึ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็มา ทำ วิธีตัดมะละกอให้กับเพื่อนๆได้ชม ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับkanmarukoด้วยค่ะ今回はパパイヤ切り方紹介しました。皆さん好きになったらグッド登録してくださいね。ありがとうございます。อ้าว ยังมีอีกเหรอคะคุณแม่ มีอีกกี่ลูกคะ
เหลืออีกสองลูกค่ะ
2 ลูก อันนี้คือคุณแม่
ยัง หน้าบ้านอีกสองลูก
ก็ นี่ค่ะ แม่โยนแรงเดี๋ยวมันเละ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ มะละกอ มะละกอก็หวานนะคะ อันนี้ลูกมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่า ทานได้ค่ะ ไม่ต้องซื้อด้วย อร่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวปลีค่ะ ทางเหนือเขาเอาไว้ แกงหรือว่าต้มจิ้มน้ำพริกค่ะ